สวัสดีครับทุกคน วันนี้ชีจะมาอิเกียครับ
อยู่อิเกียนะครับ
อิเกียแล้ว
แล้วชิมีอะไรนะ
ยาลี่กัสโก้
นี่ครับทุกคน ทัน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  เขาเขียนว่างดชิมเยลลี่ แต่ว่าโอ้โหมีเยอะมากเลยอ่ะ อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งต้องใช้ที่คีบ ให้เพื่อนๆดูก่อน
ว้าว
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะ
ว้าว49 บาทเองอ่ะ ขีดนึงอ่ะ โอเค เอาไหมเอาไหมเริ่มไหม
เอา
โอเค เดี๋ยวเราเอาถุงก่อนนะครับ นี่ อ่ะถือไว้ เดี๋ยวไปเอาที่คีบก่อน เดินมาถือไว้ตรงนี้
ชีคีบเอง
โอเค เดี๋ยวมาม่าถือถุงมาชี้คีบนะครับ เดี๋ยวขออ่านก่อนว่าอันไหนเปรี้ยวๆนี่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย แอป โอ้เป็นแอปเปิลนะ แอปเปิลอันนี้แอปเปิลหยิบมา1ชิ้นอะ1 ชิ้น
เอ๊ะ
เปิดแล้วก็คีบเนี้ย คีบมา1ชิ้นพอ เราอาจจะเอาทีละ1ชิ้นแล้วก็ใส่ถุง ใส่กระดาษไว้
เอ๊ะ
นั่นแหละ
หนึ่ง
นั่นแหละ อันนั้นแหละ ฉีกนั่นเลย ใส่เลย โอเค ปิดฝาให้เรียบร้อย Lovely Fruit ผลไม้รวม เอาไหม
เอา
อ่ะหยิบเลยลูก หยิบเลย
ไอ้คิดว่ามันเปรี้ยวไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเขาไม่มีเขียนบอกว่าไหนเปรี้ยวไม่เปรี้ยวอ่ะลูก อันนี้เราต้องลองเองอ่ะ เดี๋ยวลองอ่านต่ำๆก็ได้เราจะได้หยิบง่ายๆ ลองอ่านชื่อดูอ่ะ ถ้าชื่อมันดูเป็นผลไม้เปรี้ยวๆก็น่าจะเปรี้ยว อันนี้เป็นโคลา เชอร์รี่โคลาเนาะ เชอร์รี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เชอร์รี่อ่ะ อันเดินไปดูอีก นี่ไงนี่ไง Lovely Fruit อ่ะ เอาส้มมา ส้มเปรี้ยวแน่นอน one yeah one โอเค <laughs> อันนี้ lemon lime
เลมอนกับลาม
ใช่ lemon lime โอเค
วัน
โอเค นี่เหรอ หมีเหรอ
แบ
bear
เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรมันมะ
orange อ่ะ สีส้ม โอเค เอาปิดปิดดีๆ โอเค ต่อไป อันนี้ล่ะ neon mix เหรอ เหมือนต้นหนอนเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนเยลลี่ต้นหนอนเลยนะ
เอาอะไรอ่ะเอาไหนอ่ะ
อันไหนอะยูเลือกเลย ไม่รู้เหมือนกัน เอามาเลย1อัน โอเค เขาครับ Watermelon แตงโม อันนี้น่าจะหวานๆแน่เลยอะ ชาร์กเหรอ
ชาร์จ เดลี่เอ
อันนี้ไข่
ไป
นี่ไงนี่ไงโคล่า นี่ไงโคล่า เอาเลย
อันเดียว
เอากี่อันล่ะ ชอบไหมอะโคล่า
ชอบโคล่า
อ่ะ หยิบมา2อันก็ได้ โอเค โอเค อันไหนอร่อยเราก็ค่อยมาซื้ออีกใช่ไหม อันนี้เรามาทดลองเอาว่า อันไหนอร่อยแล้วค่อยหยิบ
ชีสเค้ก
ชีสเค้กกินไหมล่ะ ชีสเค้กก็น่าจะหวานๆนะ ชีสเค้กอ่ะ
ชีสเค้กหวานหวาน
อันนี้ orange ส้ม
ใช่ส้ม
อ่ะ
อันเดียววัน
อันเดียววัน แล้วข้างๆก็เป็นโคลาเอาด้วยปะ แต่มันมีน้ำตาลมันก็น่าจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะ
อันนี้ก่อนละ
วันเอาค่อยๆค่อยๆช้าๆนะระวังหล่น โอเคอ่ะ โอเค <laughs> ต่อไปมันอยู่อันสูงๆแล้วอ่ะเราจะถึงไหม โอเคอันสูงๆงั้นอาชี้แล้วก็เดี๋ยวมาม่าตักให้โอเคไหม ไหน Apple ring โอเค เอาเลยครับหยิบเลย อันนี้เป็นเบอร์รี่อะละเนี่ย
เบอร์รี่
เบอร์รี่หยิบถึงไหม
ถึง
ช้าๆนะช้าๆค่อยๆนั่นแหละช้าๆช้า
ราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่
ๆ
ราสเบอร์รี่ด้วย
เอา โอเคโอเคช้าๆช้าๆโอเคไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อย โอเคเราได้เท่านี้นะเอามาลองก่อน <laughs> 1 ขีด <laughs> ขีดนิดๆเอาไปจ่ายเงินไป
สีแดงสีแดง
เรียบร้อย ทั้งหมด54 บาททุกคน <laughs> อาชีลองเลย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 
54 นี่ แกะเทปแล้วนะ
ขอชิมด้วยได้ไหม
โอเค ได้ ครับ
อีฉลามเหรอเอากัดเลย เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเหรออ่ะขอลองหน่อยนะขอลองหน่อย
เปรี้ยวหวานหวาน เปรี้ยวหวานหวาน
ถือไว้ถือให้หน่อยถือให้หน่อย อามาจะลองโคล่าอะ โคล่า อืม ก็โคล่าเลยนะรสชาติเหมือนโคล่าเลยใช่ อุ้ยอร่อยใช้ได้โคล่าโอเคเลยมาให้คะแนนโคล่า
อันนี้ให้คะแนนฉลาม
เนาะอร่อยเหรอ
เปรี้ยวหวานหวาน
เหรอ ปล่อยเลยข้ามไว้ปล่อยแล้วข้ามเอามือออกข้ามไว้นั่นแหละทำท่าผีด้วย รสอะไรอะสตรอเบอรี่ใช่ไหม ให้คะแนนเยลลี่เกียร์ก่อนกี่คะแนน5
10
10 10 เต็มเท่าไหร่
เก็บ เต็ม10
10เต็ม10โอ้หมาม่าก็ว่าให้นะเนาะ อันนี้แอปเปิลลิงเป็นไงเปรี้ยวปะหรือหวาน
เดี๋ยว
เปรี้ยวแสดงว่ามันเปรี้ยวหมดเลยสิ อินดี้โยชิทั้งหมด54 บาท